เสียงอะไรเหมียวเหมียว หืม อยู่ไหนอีกอะว้านี่ไง โอ้ย มานี่มานี่ไปหาแม่มา โอ้ย ฉันไม่มาบ้าน2วันเนี้ย ฉันไม่ได้กลับ2วันนะเนี่ย อะลูกอ่ะ อ่ะ มีลูกสี่ตัวเลยเหรอ ว่าแล้วได้ยินเสียง เอาไปหาแม่ไป เอาจำแม่ตัวเองไม่ได้เหรอ แม่เอ้ย ลูกเจ้ามาออกลูกอยู่ในห้องข่อยนี่ จนลูกใหญ่เบิดแล้ว ว่ามันเสียงเหมียวเหมียว ไปกินนมกับแม่ไปให้ ไป กินซะ กินซะ ไม่ว่าหรอกอยู่ไป ยกให้เลย ดูจนลูกมันโตแล้วเพิ่งรู้ แม่แอบออกลูกไว้ เก่งมาก ว่าแล้วทำไมที่นอนมันทำไมมีแต่ขน หืม ขอจับได้ไหม ฮะ จับได้ไหม จับได้บ่ ฮะ เมียว เมียว จับได้ไหมครับ ขอจับได้ไหม ฮะ เมียว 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 โอ้ย ลูกจนใหญ่ มิน่าว่าไล่ออกไปก็บ่ไปแม่แม่ ลูกมันอยู่นี่นี่เอง เมียว ว้าย นี่มันกินนมกับแม่มา แม่แม่มา แม่แม่กับแม่นะ แม่แม่ แม่แม่กอดเอาลูกเร็ว เร็ว แป๊บเดียวท้อง แป๊บเดียวท้อง แป๊บเดียวท้องเลยเหรอ ดำเอ๋ยดำ นี่ดำ นี่ดำด้วย อีจนใหญ่เบิดแล้วแม่ ลูกมันจนใหญ่เบิดแล้วแม่ น้องเมียวแล้ว ไม่ว่า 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 ไม่ว่าอะไรเลย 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 ไหนดูดิ ไหนดูดิ คนเก่งนี่ ไหนคนเก่งดูดิ ดำตัวหนึ่ง